ชวนไบรท์มาอ่านคอมเมนต์เกี่ยวกับวิน
อะไรเนี่ย ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ คือแบบว่าอยากจะแบบลูบไล้มือน้องวินเหรอครับ เจ้ากระตุยวินโตเป็นหนุ่มแล้วหมาม้าภูมิใจ <laughs> น่ารักน่ารัก ทำไมคอเสื้อน้องวินกว้างอะไรเบอร์นั้นน่ะวิ่งไปปิดไม่น่าปิดเลย
ดูแล้วมีแต่คนอยากสัมผัสผิวของวินกันทั้งนั้น วันนี้เราจะให้ไบรท์เป็นตัวแทนแล้วกัน แต่ก่อนจะได้สัมผัสมาเล่นเกมทายใจกันหน่อย ถ้าเลือกตรงกันก็จะได้สัมผัสกัน คิดว่าวินจะเลือกไปทะเลหรือภูเขา
ทำไมไปทะเลป่ะ
เพราะว่าทะเลเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวมันดูไม่นิ่งเกินไปครับผม
ระหว่างนอนตะแคงหรือนอนหงาย วินนอนแบบไหน
ข้อนี้ไม่ยากข้อนี้ไม่ยาก น่ะ มันจะไปยากอะไรมันจะไปยากอะไร
เราวินคิดว่าพี่ไบร์ทนอนหงายหรือนอนตะแคง
นอนหงาย
เพราะว่า
ผมเห็น
ระหว่างลิปมันหรือโลชั่น อะไรคือสิ่งที่วินขาดไม่ได้
เนี่ยเห็นไหม ทาโลชั่นมันถึงจะผิวนุ่มแบบนี้นะครับ เท่าที่รู้เนี่ยน้องผมเป็นคนติดโลชั่น